OXXI Channel สนับสนุนโดย สายการบินไทยเวียตเจ็ท ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ท
You know what? It's never too late to fly to places you dream of, to the ones you love. Are you ready? Fly for love with me. Let's go! I can believe one day I can go to Tokyo, looking good in kimono, try the yummy bento.
Feel the sakura, getting lost in Shinjuku. People keep asking, are you from Harajuku? Hey!
I can't believe one day I can go to Seoul, getting close to my idol, Oppa Saranghaeyo.
Take a snap, snap of the kimchi and the bibimbap. Come to Itaewon, try the soju with the popcorn.
Flying everywhere. I wish I could live on the airplane.
So high.
I feel so happy, happy, happy. It's lovely, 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 and I'm lucky, lucky to go around the world with you. All the yummy, yummy food, all the taste so good. Vietjet, thank you for the connection. Because right now we're flying for love.
Flying, flying for love. Around, around the world, we are flying for love. Yeah, flying for love, flying, flying for love. Around, around the world, we are flying for love. Hey. No more waiting day by day. I will travel to Taipei.
The head full of satay, making my own way.
From the street of cement to the very peaceful Jiufen, drinking bubble milk tea, feeling carefree. Oh,
Bangkok is for all the family. Everything shining and gold, but never feel so. Uh uh oh.
When you get here, learn to say sawadee ka. They will look you in the eye with a big best smile.
Flying everywhere. I wish I could live on the airplane.
So high.
I feel so happy, happy, happy. It's lovely, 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 and I'm lucky, lucky to go around the world with you. All the yummy, yummy food, all the taste so good. Vietjet, thank you for the connection. Because right now we're flying for love.
Flying, flying, flying for love. Around, around the world, we are flying for love. Yeah, flying for love, flying, flying for love. Around, around the world, we are flying for love. Hey, V I E T J E T Vietjet, Vietnam to everywhere. Go and love and share. Best pride, best smile. Just remember us, we are V I E T J E T Vietjet.
เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ท
สวัสดีครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับออกซี่พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ทพามาที่วัดร่องขุ่นนะครับ ซึ่งเป็นวัดในรัชกาลที่ เก้า ยังไงเดี๋ยวเราไปชมความสวยด้านในกันนะครับ ว่าอาจารย์เฉลิมชัยจะมีประติมากรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ใครที่อยากมาเที่ยวเชียงรายต้องติดตามเทปนี้ให้ได้นะครับ เมื่อเราไปถึงเชียงราย จังหวัดเหนือสุดในสยาม เราก็คงคิดถึงธรรมชาติบนดอยที่สวยงาม อย่างเช่น แม่ฟ้าหลวง ดอยตุง และวัฒนธรรมอันงดงาม แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนนิยมไป นั่นคือวัดร่องขุ่น ซึ่งก่อตั้งโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ดังนั้นวันนี้เราขอพาทุกคนไปชมความงดงามของวัดร่องขุ่น พร้อมทำความรู้จักกับวัดนี้กันนะครับ วัดร่องขุ่นออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งปรารถนาจะสร้างวัดให้เหมือนกับเมืองสวรรค์ที่มนุษย์สัมผัสได้ เริ่มสร้างตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากเดิมมีเนื้อที่ สาม ไร่ ได้ซื้อที่ดินเพิ่ม และมีผู้บริจาคคือคุณวันชัยวิทยาชาคร จนปัจจุบันมีเนื้อที่ เก้า ไร่ และมีพระกิติพงศ์กัลยาโน รักษาการเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างวัดมาจากสามสิ่งต่อไปนี้คือ ชาติ ด้วยความรักบ้านเมือง รักงานศิลป์ จึงหวังสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ศาสนา ธรรมะได้เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์เฉลิมชัย จากจิตรกรที่ร้อนกลายเป็นเย็น จึงขออุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ จากการเข้าเฝ้า ถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้ง ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยรักพระองค์ท่านมาก จากการพบเห็นพระอัจฉริยภาพทางศิลปะและพระเมตตาของพระองค์ท่าน จนบังเกิดความตื้นตันและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงปรารถนาที่จะสร้างงานพุทธศิลป์ถวายเป็นงานศิลปะประจำรัชกาลพระองค์ในรัชกาลที่เก้า ที่ตั้งของวัดร่องขุ่นอยู่ในท้องที่ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย เป็นวัดบ้านเกิดของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ วัดร่องขุ่นอยู่ก่อนตัวเมืองเชียงรายประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ตรงสามแยกไฟแดงทางเข้าน้ำตกขุนกร จะเป็นที่ตั้งของวัดร่องขุ่น ซึ่งห่างถนนใหญ่เพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ความหมายของอุโบสถ สีขาว พระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า สะพาน การเดินข้ามจากวัฏสงสารสู่พุทธภูมิ เขี้ยว หรือปากพญามารกิเลสในใจ สันของสะพาน มีอสูรอมกันข้างละแปดตัว สองข้าง รวมกันแทนอุปกิเลสสิบหก กึ่งกลางของสะพาน เข้าพระสุเมรุ ดอกบัวทิพย์ มีสี่ดอกใหญ่ ตรงข้ามขึ้นทางเข้าอุโบสถ แทนซุ้มพระอัจฉริยะเจ้าสี่พระองค์ คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ บันไดทางขึ้นมีสามขั้น แทนอนิจจัง สุขขัง และอนัตตา สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพมหานคร ใช้ถนนสายเชียงรายกรุงเทพ ผ่านจังหวัดพะเยา ผ่านอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เข้าอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงรายเรื่อยๆ พอออกจากตัวอำเภอพาน จะข้ามสะพานแม่ลาว หรือว่าแม่น้ำลาว ขับรถไปสักพัก จะถึงแยกปากทางแม่สวย แยกไปแม่สวย และไปจังหวัดเชียงราย ขับรถต่อไปอีกสักประมาณ สิบ กิโลเมตร ก่อนจะถึงแยกขุนกร ทางไปน้ำตกขุนกรประมาณ สองร้อย เมตร ถ้ามองดูทางด้านซ้ายมือจะเห็นตัววัดสีขาวสะดุดตายิ่งนัก เมื่อถึงทางแยกให้เลี้ยวซ้ายไปทางน้ำตกขุนกร วัดร่องขุ่นจะอยู่เข้าไปประมาณร้อยเมตร ซึ่งวัดร่องขุ่นจะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองเชียงราย สิบสาม กิโลเมตร ตรงหลักกิโลเมตรที่ แปดร้อยสิบหก ถนนพหลโยธิน หมายเลข หนึ่งทับ เอ สอง ถ้ามาจากอำเภอแม่สาย มาจากสนามบินนานาชาติเชียงราย หรือตัวเมืองเชียงราย ให้มาทางทิศใต้ ทางไปอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ทางไปจังหวัดพะเยา เมื่อออกจากตัวเมืองเชียงราย จะผ่านแยกไฟแดงสถานีขนส่งแห่งที่สอง ขับตรงมาเรื่อยๆ จนถึงไฟแดงแยกขวา แยกขุนกร ทางไปน้ำตกขุนกร ให้เลี้ยวขวาเข้ามา ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองเชียงรายไม่กี่นาที ก็จะถึงวัดร่องขุ่น ถ้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่ ให้มาทางอำเภอดอยสะเก็ด เข้าอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย มาเรื่อยๆ ผ่านอำเภอแม่สวย มาจนถึงสามแยกปากทางแม่สวย ให้เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอเชียงราย เลี้ยวขวาไปอำเภอพาน ไปจังหวัดพะเยา จากปากทางแม่สวย ขับไปทางตัวเมืองเชียงรายประมาณ สิบ กิโลเมตร จนถึงแยกขุนกร ทางไปน้ำตกขุนกร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไป วัดร่องขุ่น หอศิลป์ และห้องจัดแสดงภาพ เปิดให้เข้าชม วันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์บริหารจัดการการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ วัดร่องขุ่น ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ศูนย์ ห้า สาม หก เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดร่องขุ่น ดอท คอม
เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ท
ทริปนี้ถือว่าสั้นมากๆเลยนะครับ เรามาเที่ยวเพียงแค่ สอง วัน หนึ่ง คืนเท่านั้นเองที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง OXXI Channel ขอบคุณสำหรับการเดินทางสำหรับทริปนี้ด้วยนะครับ สายการบินไทยเวียตเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ อย่าลืมนะครับ สำรองจองที่นั่งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม หรือ สกายฟัน ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม นะครับ ขอบคุณโรงแรม เลอเมริเดียน รีสอร์ทเชียงรายด้วยนะครับ รวมไปถึงสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงราย และการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ ทริปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าจะเป็นจังหวัดอะไร ที่ไหนจะพาคุณไปเที่ยวทั่วไทยแน่นอนกับเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ทและ ดีเจ Oxy Oxygen สุภฤกษ์จิตดีกรมศิลบุตร วันนี้ลากันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ
เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียตเจ็ท